ค่ะ
ได้เลยใช่ไหม
นี่เหรอ
นี่ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ค่ะทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นคุณแอลนะคะผู้บริหารของทาง Her Highness ค่ะแล้วก็น้องหลิงหลิงนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางผู้บริหารพูดเกี่ยวกับเรื่องงานสักนิดนึง
ได้ค่ะ ก็จริงๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมงานเปิดตัว Brand Ambassador คนแรกของ Her Highness นะคะ ก็ยังไงก็อยากจะขอฝากทั้งกันแดด Her Highness แล้วก็น้องหลิงหลิงสำหรับพี่นักข่าวทุกๆ คนเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไม่ไปแล้ว
แค่นี้เลย
ไปเลย
อ่าโอเคหมดแล้วเนาะ
ขออนุญาตให้น้องหลิงหลิงพูดในฐานะ
ค่ะ
brand am ครั้งแรกให้ด้วยนะคะ
ไป
ค่ะ
ไหนลูก
ค่ะ วันนี้ก็มากับ Her Highness นะคะ เป็น Brand Ambassador ของ Her Highness ค่ะ ซึ่งดีใจมาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากด้วยที่เป็น Ambassador คนแรกของ Her Highness ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Product หรือ Concept ที่เขาใส่ใจให้กับคน คนที่ใช้ Product อะค่ะ ใช่ ก็ อืม ตัวกันแดดนะคะ เป็นมี สาม ตัวค่ะ ส่วน เอ่อ ตัวที่หลิงใช้ก็คือจริง ๆ หลิงใช้ผสม ๆ กันเลย แล้วแต่
อ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่วันน่ะค่ะใช่
แล้วแต่วัน อืม
ส่วนมากก็จะใช้หลอดชมพู
ค่ะ
ซึ่งใช้ สาม ปั๊มต่อวันนะคะ
อืม
แล้วก็มีตัว ยู วี Adapt นะคะ มันก็จะกันเหงื่อ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ฉลาดมาก ๆ ซึ่งทาแล้วเขาสามารถกันเหงื่อ แล้วทำให้ผิวเราปกป้องแดดด้วยตัวเองด้วย ยาวนานถึง หก ชั่วโมง โดยไม่ต้องเติมระหว่างวันเลย ตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะ ตัวใหม่ อือ ตัวเนื้อนะคะทั้ง สาม ตัวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
อืม
อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น เป็นเวลาเรา เอาต์ดอร์ เนี่ย เราก็จะเอาออกไปใช้ค่ะ เพราะว่าเขากันน้ำ อืม แล้วไม่ ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วย หลิงก็เลยแนะนำให้ใครที่แบบชอบดำน้ำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อย่างหลิงมี แพลน จะไปเรียนดำน้ำ ก็หยิบหยิบไปใช้ที่ทะเล
ค่ะ อ่านี่ก็คือพรีเซนเตอร์ที่คือศึกษาผลิตภัณฑ์มาดีมาก
ใช่ เพราะเราชอบด้วย
เออ
ชอบด้วย แล้ว แล้วรู้สึกว่าใจมันตรงกับ Her Highness เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่จริงใจกับลูกค้า
ค่ะ
ใช่ ก็เลยแบบศึกษามาอย่างดีเลย
เออ
ค่ะ
วันนี้ก็แฟนๆมาให้กำลังใจน้องหลิงเยอะเลยเนาะ
ใช
ทั้งไทย่ แฟน inter fan เต็มไปหมดเลย
ใช่ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ที่ ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดเลย ใช่
อืมวันนี้ใกล้ๆแล้วเนาะน้องหลิงเนาะสิบเอ็ดพฤษภาจะเป็นวันเกิด
อืมใช่
เป็นยังไงคะวันเกิดปีนี้
วันเกิดปีนี้เหรอคะ เอ่อ เราก็ อ้อ วันเกิดปีนี้เรา เรากลับไป ที่บ้านเกิดของเราค่ะใช่
อ่า ค่ะ
ก็จะจัดแฟนมีตที่ฮ่องกงนั่นเองนะคะ
อืม
ใช่ เหมือน
ก็ทำงานเนาะลูกเนาะ
ทำ ทำงานแต่ ถ ถือว่าทำงานก็ ก็ไม่ ไม่ขนาดนั้น มัน พอ พอเวลาแฟนมีตเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราทำงาน ก็คือไป ไปเล่นเกม ไปร้องเพลงให้แฟน
อืม
ๆฟังอะไรอย่างเงี้ยไปเจอแฟน
ไปเจอแฟน
ๆ แล้วแถมได้กลับบ้านด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบแฮปปี
ๆอ่า
แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่แบบ เอ่อ แฟนมีตทุกอาทิตย์
ค่ะ
เลย ใช่
ไปไปรอบนี้นี่คือถือโอกาสจะแบบว่า holiday เลยด้วยไหมคะน้องหลิงนอกจากที่แบบว่าไปไปจัดงาน fan meet แล้วอะลูก
เอ่อ ตอนนี้ ก็อาจจะยัง
เพราะหนูไม่ว่างเลยนะคะ
เออ เพราะว่าต้องกลับมาทำงาน <chuckles> ใช่ ก็อาจจะยัง แต่ยังไงก็มีโอกาสค่ะ ใช
อืม่ แล้วตอนวันเกิดปีนี้นี่คือตั้งใจอะไรยังไงบ้างสำหรับเราความพิเศษ
จริง ๆ ความพิเศษของปีนี้จริง ๆ เอ่อ เป็นปีที่แบบก้าวสู่ สามสิบ แล้ว
อ่าเลขสาม
ใช่เลข สาม แล้ว ซึ่งหลิงก็ไม่กลัว หลิงรู้สึกว่าตัวเลขแบบไม่ ไม่ได้ matter สำหรับหลิงขนาดนั้น
อืม
เพราะหลิงรู้สึกว่าข้างในหลิงแข็งแรง
อืม
mindset หลิงแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอ่อ ตั้งใจว่าจะ spend time กับแฟน ๆ เลย
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ แล้วก็หลิงรู้สึกว่า อยากให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสุขทุกวัน หาอะไร
อืม
หาอะไรที่แบบ หลิงรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้เรา เรามี passion กับสิ่งนี้ อะไร
อืม
ตั้งใจไว้ว่าแฮปปีทุกวันค่ะ
แล้วแล้วคนพิเศษล่ะเขาเตรียมอะไรแบบพิเศษพิเศษให้เราไหมวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยจะถึงแล้ว
อืม
ยังอุบไว้อยู่ ซึ่งห
อ่า
เขาอุบหรือ
ลิงก็อุบไว้
เขาอุบไว้
เราหรือยังไงฮะ
ก็อุบ เรา เราก็ เราก็อยู่ ใช่เดี๋ยวรอดู
เออ จะมีการทวงเกิดขึ้นในอีกไหมคะ
ไม่น่ามีนะ
อืม
เออ
แสดงว่ามีไว้แล้วใช่ไหมแต่ยังไม่
ใช่ ๆ เตรียมไว้ให้แล้ว
คือออมเขาบอกไว้แล้วเหรอคะว่าเขาเขาเตรียมไว้ให้เราแล้ว
เขาไม่ได้บอก
<laughs> แต่เราคาดหวังไว้ว่า
แต่เราคิดว่า เพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ว่า ท เทศกาลเขา เขาก็ใส่ใจไงเราก็เลยคิดว่า
อ่า
เออ ไม่น่าพลาด
อ่า
เนาะ
ใช่
วันเกิดเราทั้งทีจะพลาดได้ไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ ซึ่งปีที่แล้วก็เขาก็เตรียมให้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีมีอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอะคะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
อืม
ใช่ ไม่ได้มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษ รู้สึกว่า เออ ให้อะไรเราก็แฮปปี
แต่วันเกิดเราก็คืออยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะไปแฟนมีตใช่ไหมลูก
ใช่อยู่ด้วยกัน ซึ่งวันเกิดน้องเราก็อยู่ด้วยกันใช่
เอออย่างนี้อย่างนี้น้องเขาจะทำเซอร์ไพรส์เรายากไหมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์
ไม่จำเป็นก็ได้
เออ
ใช่
ควักออกมาให้ได้เลย
เอามาให้ได้เลย แต่ส่วนมากน้องเขาก็จะเซอร์ไพรส์
อ่า
เออ
ใช่ เดี๋ยวรอดู
แล้วพี่หลิงรู้ทันไหมปกติ
ฮะ ไม่ ไม่รู้เลย
เออเขาเซอร์ไพรส์สำเร็จตลอดเลยเหรอ
ตลอด
อ๋อ
ใช่ ตลอดเลย
เออ
ไม่รู้หลิงจะสำเร็จไหม เดี๋ยวรอดู
อ่า
ตอนนี้เราเริ่มค่อนข้างจะจับจุดได้แล้วว่าเขาเออเคยมาแนวไหนอะไรยังไงยัง
อ่าดู
จำไม่ได้
ไม่ได้เขามาแบบแบบใหม่ตลอดเลย
ใช่ หรือว่าเรา
อืม
เราไม่ทันหรือเปล่านะ
แล้ว
แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์ตลอด
เราอาจจะไม่ทันน้อง
อืม
อืม
แสดงว่าอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ค่ะคือเขาก็มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่
เออ
เช่นแบบมีเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ
เซอร์ไพรส์มากๆเหรอ อย่างครั้งล่าสุดที่ที่ที่ให้ให้ของขวัญก็เซอร์ไพรส์มากๆ
อะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ พี่หลิงได้เห็นแบบ project แฟน ๆ บ้างไหมคะ เห็นแฟน ๆ เริ่มทยอยทำ project วันเกิดให้เราแล้วนะ
เห็นแค่เห็นแค่ในใน social ที่เขาแบบเวลาแท็กมาอะไรอย่างงี้ก็ค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวจริงยังยังไม่เห็นเพราะเรายังไม่ได้แบบไปออกไปสักเท่าไรหมายถึงว่าเวลาทำงานก็คือไปที่สตูดิโอเลยแล้วก็แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ผ่านอืม
อืม อือๆ จะมีโอกาสไปเก็บแฟน project บ้างไหมลูก?
อืมอยาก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 มีนะหมายถึงว่าเดี๋ยวจะพยายามหาวันว่างแต่ว่าอาจจะเก็บเก็บไม่ครบ
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าเห็นก็จะเก็บ
เออเพราะเดือนนี้หนูก็ไม่มีวันว่างเลย
ค่ะ
<laughs>
ก็อาจจะมีแบบหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
อานิดหน่อย
เออก่อนทำงาน
เออ อีกหนึ่งข่าวดีแล้วกันเนาะของปีนี้ของเรา ก็คือเรื่องของการเปิดแบรนด์ตัวเองด้วยเออ
ค่ะ อ๋อใช่เป็นแบรนด์ที่ Always Wonder แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีแบบอ่าของ Pastry ซึ่งเป็นขนมซึ่ง
จ้ะ
Always Wonder ก็คือจริงๆมันเป็นความฝันที่แบบหลิงตั้งใจทำมันตั้งแต่มันเล็กๆจนไม่คิดว่าครั้งล่าสุดที่เปิด Pop-up Store มันแบบมีคนสนับสนุนเยอะขนาดนี้คือเป็นภาพที่หลิงแบบ
อืม
คิดไม่ถึงอะแล้วหลิงพอเห็นภาพแล้วหลิงก็มีมีน้ำตากับสิ่งนั้นหลิงรู้สึกว่ามันเป็นกาลครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมไม่คิดว่าหลิงจะมีวันนี้ได้เลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆเป็นครั้งแรกของหลิงก็มีผิดพลาดเยอะอาจจะก็มีผิดพลาดเยอะอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าหลิงก็แบบพยายามแก้ไขทุกวันเพื่อที่จะแบบคนที่มาเดินผ่านไปหรือว่าแบบแค่แวะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็
อืม
อยากให้มอบอยากมอบความสุขให้กับแฟนๆ
อืม
ถ้าผิดพลาดอะไรก็ก็ก็ขออภัยด้วยนะคะใช่ก็พยายาม
เออแต่ น้องหลิงเองคือ ซ ซุ่มมาทำมา ห้า ปีเลยเหรอคะลูก เตรียมมา
ไม่อันอันอันนี้คือก่อนก่อนหน้านี้เตรียมแต่ว่าก่อนหน้านี้เราแบบคือหลิงเป็นคนที่แบบอยากมีแบรนด์ของตัวเองก็แบบมีขายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ อืม
ใช่ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีแบรนด์แบรนด์แบบหมูแดงแล้วก็
อา
ขนมคือ Egg Roll ที่ที่จริงๆต้องบอกว่าหลิงเป็นคนที่ชอบกินขนมมากๆคือหลิงเป็นคนที่ชอบพกขนม
อา
แล้วขนมอันเนี้ยเป็นขนมวัยเด็กของหลิงที่
อืม
ที่เข้ามาบ้านน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าถังอะกะปี๊บเหรอปี๊บ
อา ๆ ๆ ปี ปี
ตั้งไว้แล้วหลิงก็จะแบบ
โหลโหลใช่ไหม
ขโมยกินโหลโหลสีแดง
เป็นโหลเออเออ
ซึ่งมันคือ Egg Roll
เออ
แล้วหลิงแบบอยากกินมากแต่หาซื้อไม่ได้ก็เลยคิดจะอยากทำขึ้นมาเองเพื่อที่จะแบบสนอง need ตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้แฟนๆได้ชิมวัยเด็กของหลิงว่าเป็นยังไง
อา อ๋อ
ใช
ปีนี้แสดงว่า
่
CEO ทำงานหนักมากเลยนะคะ เปิดตัวหลายธุรกิจ
<chuckles> ใช่แล้วก็มีมีแบรนด์ accessory ด้วย
อ้อ
ใช่ ซึ่งอันนั้นก็เป็น story ที่แบบหลิงออมที่ที่คิด
อือๆ
คิดขึ้นมาเองค่ะ
อืม
ใช่ลองไปดู
ออกออกแบบรูปด้วยกันหรือเปล่า
ใช่
รวมกัน
ร่วมกันออกแบบ
ร่วมกันออกแบบ ซึ่งต่างคนต่างก็จะแบบดิไซน์ว่า เออ มันมี story อะไรที่
อืม
ที่เราชอบ แล้วก็อยากมอบให้แฟน ๆ มา เวลาใส่แล้วรู้สึกว่า เออ ได้อยู่กับหลิงออม
อา อยู่ข้างกายตลอด
ใช่ อยู่ข้างกายตลอด ก็ขอฝากทั้ง สาม แบรนด์นี้ด้วยกันนะคะ
พอไหมคะ หรือว่าเอาอีก จะทำอะไรอีกไหมคะปีนี้?
จะทำอีกไหม เดี๋ยวลอง ลองดูว่ามีเวลาอะไรไหม แต่ว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรหลิงอยากแบบทำให้มันดีก่อน ค่อยค่อยแบบมา
อืม
ส มา มาให้แฟน ๆ เราได้ใช้
อืม
ใช่ ทุก ทุกแบรนด์เลย คือความตั้งใจของหลิงหมดเลย
อืม นี่ขนาดหลิงไม่ค่อยมีเวลา หลิงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ?
เออ <chuckles> ทำได้ เรา เรามีเวลา อาจจะนอนน้อยแต่ก็ได้นอน
<laughs> นอนนะ
แต่
<chuckles> แต่นอนนะ
แต่แต่เราแฮปปี
เออ
ใช่ค่ะ
ตั้งเป้ากับ เป้าหมายกับตัวธุรกิจเรายังไงบ้างลูก?
อนาคตอยากมี อยากมีหน้าร้านของตัวเองเลย
อืม
ใช่
เออ
ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างคิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างเร็วๆนี้
ยังไม่เป็นเลย เพราะว่าคือรู้เลยว่าเท่าที่ผ่านมาที่เปิด Pop up คือ เอ่อ รู้ว่าตัวเองยังมีอะไรที่แบบต้องพัฒนาเยอะมาก ใช่ ก็เลย อันนั้นก็อาจจะอีกยาวไกล ใช่
อย่าง pop-up จะมีที่สองเพิ่มไหม
ใช่ ตอนนี้ ตอนนี้ยัง ยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่า ต้องแบบ
อืม
จริง ๆ ลงทุนไปเยอะมากกับ Pop up Store อะไร
อ๋อ
ใช
ต้องค่อยทยอย
่
ๆ ลงทุนเนาะ
ต้องต้อง ทยอย ทยอยลงทุน เยอะ เยอะเกิน
เออ
<chuckles>
อ่ะพี่หลิงอีกเรื่องหนึ่งลูก
ใช่ เยอะเกิน ค่ะ
ตอนนี้คือแบบคลินิกหลายๆคลินิกเขาบอกว่าแบบจากโพลเนาะเขาบอกว่าแบบผู้หญิงที่แบบว่าคนเขาเอาไปเป็นแบบว่าเป็นแบบไอดอลเป็นต้นแบบในการทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อเห็น เห็นแวบ ๆ เห็นแวบ ๆค่ะ
เออเป็นแบบเป็นเป็นหลิงหลิงคอง
Reference
หลิงคอง
ยังไง reference ในการทำศัลยกรรมคนอยากเหมือนเรากัน
จริงเหรอ?
จริงเขาบอกเป็นเบอร์ต้นๆเลย
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเถอะลูก
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเชื่อเลยค่ะ
เออ
หรือว่าคนที่ไปทำคือแฟนคลับเราเฉย ๆ แต่ แต่จริง
เออ
ๆ ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่แบบ เอ่อ ชอบ ใบหน้าเรา
อืม
ส่วนเรามองตัวเองทุกวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้น คือมันก็ธรรมดา
เออ อ่ะ
บางวันก็เบื่อบ้าง ก็ลองคิด ๆ ดูนาน ๆ ว่า เออ ผู้หญิงคนนี้ <chuckles> อย่างเงี้ย
แต่คนชมเราตลอดอยู่แล้วนะใช่ไหมพี่หลิงคนรอบตัวเขาจะชมเรา
ใช่ ใช่ ก็ต้องขอบคุณทุกคำชม แต่เราก็ไม่
อืม
ไม่เคยหลงนะ
เออ
คือยังรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
เราเราคิดว่าในความมั่นใจของเราเรารู้
ใช่
confidence ของเราเราว่าเราเสน่ห์เราอยู่ตรงไหน
Confidence ของเราน่าจะหยุด มาจากข้างใน
อืม
ใช่ หลิงรู้สึกว่าหลิงมี มี มีนิสัยที่เป็นของหลิง
อ่า
แล้วหลิงก็รู้สึกว่าร่างกายหลิงแข็งแรง เพราะว่าหลิงได้ไปฟิตเนสดูแลตัวเอง
อืม
ใช่ ที่แบบอาจจะไม่ได้ขาว อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสีผิวหรือว่าหน้าตา
อืม
แต่เป็น เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อืม เขาเรียกว่า
พิมพ์นิยมหรือว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
เรียกว่า
ข้างใน
เออ
inner
เออ
inner อ่า
ข้างใน
เออ
ใช่
ลุ้นเลย
ความสวยออกมาจากข้างใน
ความสวยจากภายในมาสู่ภายนอกเนาะ
จากภายในภายนอก
เออ
อืมใช่ซึ่งหลิงรู้สึกว่าทุกคนมีมีความสวยแบบที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วอย่างพี่ก็พี่ก็
สวยพี่ก็
สวย
สวยพี่ก็สวย
สวยใช่
เออ
ทุกคนตรงนี้ก็สวยมีเสน่ห์
เออทุกคนสวยพวกเราสวย
ใช่ ใช่ทุกคนสวย
แน่ เออพวกเราสวยพูดไปลูก
อืม ทุกคนสวย
เออ
พวกเราสวย
อ๋อพวกเราสวย
ทุกคนสวย
ทุกคนสวยพวกเราสวย
ทุกคนสวยทุกคนสวยพวกเราสวย
เออ
เออ
ใช่หลิงรู้สึกว่าทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองอยู่แล้วอืม
เออแต่ว่าก็ยินดีเนาะที่ใครเขาจะเอาเราแบบหน้าเราไปเป็นต้นแบบเป็นอะไรอยากจะ
อืม
แบบคล้ายเราหรืออะไรเงี้ย
เออเอาเล็บเราไปยื่นได้เหรอ
ก็ยอมได้
เออ
แต่ต้องคิดดีๆ
พี่หลิงคะมันต้องทำให้เราเหมือนว่าดูแลภาพลักษณ์เราให้มันแบบต้องสวยเป๊ะอยู่ตลอดอย่างนั้นไหมคะแต่ว่าไม่
<laughs> หลิงไม่ได้เป็นคนสวยเป๊ะนะต้องบอกว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยเป๊ะขนาดนั้นหลิงแบบบางวันก็เห็นหลิงไม่สวยบ้าง
อืมอืมอืม อืม
แล้วทุก
เออ
วันไหนคะลูก
วันนี้เออ
เออวันไหนไม่สวย
มีวันไหนไม่สวย
เออ มีน่ะ มีน่ะ
แล้วทุกวันนี้เวลาส่องกระจกที่บอกว่ารู้สึกตัวเองไม่สวยมันมีจุดไหนอ่ะ ลองยกตัวอย่างสักจุดได้ไหม
เนี่ยวันนี้ก็สิวขึ้นกลางหน้าผาก
ตรงไหนเอ่ย
ฮะ
ตรงกลาง
อ่าน่าจะเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆค่ะ
ใช่ ใช่มันก็จะมีมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเออวันนี้ไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช่แต่ว่าหลิงรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออหลิงไม่ได้เป็นคน perfect ขนาดนั้นเพราะหลิงรู้สึกว่า
อืม
ไม่มีใคร perfect
อืม
อืมซึ่งความแบบไม่ perfect ตรงนั้นนะมันคือเสน่ห์ของคนเรา
อืม
อืมใช่
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกิดเดือนเดียวกับน้องออมด้วยมีเล็งๆของขวัญไว้เซอร์ไพรส์ไหมคะ
อ้าวเมื่อกี้ก็ถามไปแล้ว
วันเกิดน้องออมไหม
เออ
วันเกิดน้องออม
พี่หลิงจะเซอร์ไพรส์กลับไหม
หลิงยังไม่ตอบเหรอ
อืม
ใช่
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าบอกตอนนี้ก็
ก็ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์
แต่มีแหละ
แล้วหลิงควรตอบไหม
แต่ไม่พลาดแน่นอน
เออ
จะเปิดธุรกิจให้ออม
หลิงหลิง จะใส่ใจน้องออมค่ะ
เออ
เออ
ใช้คำนี้ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเขารู้
อ่า
เออ
อย่าให้เขารู้นะ
เออเดี๋ยวมันจะโป๊ะเนาะ
เดี๋ยวมันโป๊ะ
เออเขาไม่รู้เลย
เออ
แต่เราจะรู้ก่อน
โอ้
อะไรอินเสิร์ตลูกอ่ะพี่หลิงก็ไม่ผิด